ได้ไหมครับ มันแรงเลยบ่ได้บุกเลย
มันหาบอกกันอย่างคิดตอนแหละ
ครับประธานเนี่ย
เม็ดเดียวคนกำมาแล้ว โอ้ วนี่
เนี่ย ต้องมาพอดีแบบพอดี เอาตัวนี้เราตัวนี้
แล้วแต่เลยพอน้องเอาผีก็ว่าไม่สวยแล้วผีเลือกเองเลยค่ะ
แล้วแต่ยอดมันเลย
ไม่เป็นน้องเอาไอ้ผีเลยค่ะ
เห็นว่าตอนนั้นเลยเด้อ เจ๊อะ
เออตัวนี้
โอ้ตอนนู้นสวยผีต่างฝ่ามือผีเอ็นค่ะใช่ค่ะ
ดี เออ
เออช่วยนี่โต
อืม
ผมไม่เรียนสมบูรณ์นะ เออก็ไปถึงเวลา อย่างว่า เขาเลี้ยงทุกวันมันนั้นมันเร็วเนี่ยเขาพุ่มเขา โอเค เออลูกเราต้องเลย
ส่งเลย
ทุกคน รอนะเอาของ
ตอนนั้นลงไม่ได้กันนะแท็กไหนกัน
ฮะ
ตอนนั้น ลงไม่ได้กัน
ครับ
แท็กหมายกันนะ มามามา จบว่ามึงนะไง
มานี่ก่อนนะนี่
นี่
นี่
เอาห้ามสองคน
นี่ก่อน
เดี๋ยวกูหน่อยเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวมัน